เอาเบอร์อะไรอ่ะ
มีลายอะไรบ้าง เอา13กับ14
ไอสัตว์ไม่แค่12
อ้าว1 ถึง 11หมดเหรอ
ครับ ไอสัตว์จะซื้อไหมไอ้เหี้ย
เหลือไหนบ้างล่ะเฮ้ยพ่อค้าพูดไม่เพอเลยอ่ะจะไปฟ้องร้องกรมราชทัณฑ์
ไอสัตว์นั่นเรือนจำเหลือทุกอัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เหลือทุกวันเลยเหรอแสดงว่าขายไม่ค่อยดี
เออมัน pre-order มาแต่นานหน่อยกว่าจะส่งถึงอะ
ต้องการใช้พรุ่งนี้ไปรับที่ไหนได้บ้าง
การกีฬาแห่งประเทศไทยมั้งสัตว์ จะเอาไม่เอาถามมากไม่ต้องซื้อนะอีเวน
เอ้าของปลอมเกลื่อนตลาดถ้าซื้อมาใส่แล้วหายใจไม่ออกทำไงต้องเช็คให้ละเอียด
ตายห่าไปซะอย่ามีชีวิตเลย
หมายถึงคนขาย
หมายถึงมึงเนี่ยไอ้สัตว์
อันเดียวเท่าไหร่นะแบบไม่รวมค่าส่งซื้อแล้วเอาไว้เฉยๆเลยอะไม่ต้องส่งไม่แตะไม่จับมองเฉยๆเลยเท่าไหร่พ่อค้า
50ไอ้สัตว์กี่อันก็50ลูกค้าเหี้ยอะไรกูส้นตีนขนาดนี้
หมายถึงผ้าปิดปาก
ผ้าปิดปากมันคือลูกค้าหรือไงไอ้ควาย
<laughs> ตกลงจะซื้อหรือไม่ซื้อ
กูต้องถาม
อ้าวแล้วกูต้องตอบว่าอะไรอ่ะ
มึงฟังกูนะออกจากชีวิตกูไปซะ ไม่ต้องซื้อ
อ้าวขายของอะไรไม่ให้ลูกค้าซื้องงใจ
จะซื้อหรือไม่ซื้อฮะ
จะขายหรือไม่ขายฮะ
กูผิดที่ทักมาขายกับมึงจริงๆไอ้เหี้ย